ร้านทรงไทย barber by ช่างต้น ร้านตัดผมชายสมุทรปราการ บริการตัดผมชายและแกะลายผม สนใจจองคิวตัดผมโทร 0830438994 อยากหล่อก็โทรมานะจ๊ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการทำร้านตัดผมและก็หลักการดูหลักการลงเก้าอี้การวางไฟนะครับ การ กระจกหน้าร้านนะครับ ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยเขามองแล้วก็คิดกันยังไงนะครับ โดยก่อนอื่นนะครับ ผมจะพูดถึงตามหลักความเชื่อก่อนนะครับ ก็คือ อย่างหนึ่งเลยก็คือการติดไฟในร้านนะครับ หลายคนก็คงอยากจะรู้นะครับว่าติดไฟควรจะติดแนวไหนนะครับ ตามหลักความเชื่อนะครับ เขาก็จะไม่ติดไฟที่มันขวางทางเดินเข้าร้านนะครับ ก็คือติดแนวขวางอย่างนี้ ตามหลักความเชื่อก็คือเขาเชื่อว่ามันขวางเงินขวางทองนะครับ และก็ เขาก็จะติดตามแนวยาวเข้าไปในร้านนะครับ ก็คือติดตามทางเข้าเลย จะไม่วางหลอดไฟขวางนะครับ ขวางหรือว่าตัดทางเดิน หลอดไฟนะครับ ส่วนใหญ่หลอดไฟที่ใช้นะครับ ก็จะใช้หลอดไฟที่มันวัตต์สูงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ติดเนี่ย อย่างของผมก็จะติด3แถวนะครับ แถวที่1ก็คืออยู่หน้าลูกค้า แถวที่2ก็คืออยู่ตรงกลางหัวลูกค้าเวลานั่งตัดแถวที่3ก็จะอยู่ด้านหลังลูกค้านะครับ ก็จะสว่างทั้งหน้าและก็ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ ผมก็จะติดเป็นทางยาวไปอย่างนี้เลย แล้วก็ส่วนฝ้าในร้านกับไฟเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าฝ้าเราสูงเกินไปเนี่ย ไฟเราก็จะสว่างน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นแสงไฟเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆในการทำงานนะครับ เราก็ดู บรรยากาศในร้านนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำดูห้องดูอะไรก่อนคือต้องคิดคำนวณแล้วว่าถ้าเกิดฝ้าเดิมเนี่ยมันสูงมาก เราก็ต้อง หาวิธีที่จะยื่นหลอดไฟเนี่ยลงมาก็คืออาจจะติดโคม นะครับ ติดโคมช่วย เพราะว่าฝ้าเราสูงติดโคมไฟช่วยเพื่อให้เราดูงานได้ง่าย ถ้าเกิดแสงไม่พอเวลาตัดผมนะครับ เราตัดไปนานๆนานๆเนี่ย อนาคตข้างหน้าสายตาเราจะเสียนะครับ แล้วพอเราไปเจอที่สว่างแล้วเราตัด งานมันก็จะออกมาคนละเรื่องเลย เพราะว่าเราชินกับสายตาที่มันอยู่กับแสงน้อยๆมืดๆนะครับ มันจะทำให้เราตัดงานในที่สว่างหรือที่โล่งแจ้งไม่ได้นะครับ ดูงานไม่ออก เพราะฉะนั้นแสงไฟเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆนะครับ ก็คือติดไปเลยติดไปเยอะๆเลย เลือกหลอดที่มันวัตต์สูงๆหน่อยนะครับ ก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น และก็ ทำให้เรามองเห็นงานชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่าใช้แสงไฟที่มันน้อยเกินไปนะครับ จะทำให้เราสายตาไม่ค่อยดีนะครับ คือมันจะส่งผลกระทบระยะยาวสำหรับตัวเราเองนะครับ ส่วนแอร์นะครับ อย่างที่2นะครับแอร์ในร้านนะครับ แอร์เนี่ยเขาก็จะไม่ติดให้แอร์เนี่ย หันหน้าออกไปนอกร้าน เพราะเขามีความเชื่อว่าแอร์ถ้าหันหน้าออกไปนอกร้านนะครับ ก็คือจะเป่าเงินเป่าทองออกไปนะครับ อันนี้ตามความเชื่อนะ ถ้าใครทำได้ก็ทำข้อไหนที่ทำไม่ได้ก็คือเราก็เอาเท่าที่เราได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส อันนี้เล่าให้ฟังตามความเชื่อนะครับ ก็คือถ้าจะให้ดีก็คือให้ แอร์เนี่ยให้หันหน้าเข้ามาในร้าน ก็คือให้ลมแอร์เนี่ยเป่าเข้ามาในร้าน นะครับ อย่าเป่าออกไปข้างนอก ส่วนของผมเนี่ยผมติดด้านหน้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันแคบแล้วก็ตัวคานเนี่ยไม่ใช่คานปูนนะครับ ผมก็เลย ติดด้านหลังลูกค้า ติดตรงเก้าอี้นั่งด้านหลัง ด้านหลังที่ลูกค้านั่งรอ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่นั่งรอก็จะ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ แต่ลูกค้าที่มานั่งเก้าอี้ตัดผมเนี่ยก็จะเย็นนะครับ รู้สึกเย็น แล้วก็ลมก็จะเป่าวนอยู่อย่างนี้นะครับ โดยเราจะติดอย่างนี้ แต่เราจะไม่ติดหันหน้าออกไปด้านนอกนะครับ ส่วนเรื่อง กระจกหน้าร้านนะครับ เวลาเราจะทำร้านตัดผมเนี่ย เราไปเลือกดูร้านหรือว่าไปดูห้องเนี่ย ควรจะเลือกห้องที่เขามีกระจกบานเลื่อน เพราะว่า ถ้าเราเลือกห้องที่มีกระจกที่เขาติดของเดิมไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะช่วยเซฟค่าใช้จ่ายเราไปได้เยอะพอสมควร ติดกระจกทีนึงนะครับหมื่น up แน่นอนถึงหมื่น up ถึง 20,000 แล้วแต่ร้านแล้วแต่ขนาดห้องของเราด้วยนะครับ มันก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะติดกระจกนะครับ หรือว่าในห้องที่เราไปอยู่เนี่ย มันไม่มีกระจกบานเลื่อนที่เขาติดของเดิมไว้อยู่แล้ว เป็นห้องโล่งๆเลย เราจะติดกระจกนะครับ แนะนำให้ใช้กระจกที่มีฟิล์มมาแล้วนะครับ อย่าใช้กระจกใสแบบใสวิ้งเลย แสงแดดมันจะสะท้อนเข้ามาในร้านนะครับ และทำให้ร้านของเราเนี่ยร้อน ก็จะส่งผลกระทบไปถึงแอร์จะต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ ก็คือค่าไฟก็จะแรง คือแพงกว่าปกตินะครับ ส่วนการเลือกร้านนะครับร้านเนี่ยควรจะหันหน้าออกไปทางทิศตะวันออกนะครับเพราะว่า ทิศตะวันออกก็คือมันจะ โดนแดดช่วงเช้านะครับก็คือรับแสงแดดเช้าก็จะเป็นแดดอ่อนๆไม่แรงมากนะครับแต่ถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเนี่ยยิ่งถ้าเราติดกระจกใสแล้วแดดส่องเข้ามาในร้านเราแบบเต็มที่เลยสาดเข้ามาเลยร้านเราก็จะร้อนนะครับก็คือตามความเชื่อแล้วมันจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะให้ดีก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ กระจกเนี่ยอย่าให้ใสเกินไปนะครับให้แสงเข้าร้านน้อยที่สุดเพราะว่าแสงที่เราใช้ในร้านหลักๆก็คือแสงจากหลอดไฟที่เราติดนะครับไม่ใช่แสงแดดเพราะว่าแสงแดดส่องเข้ามาเนี่ยตาเราเนี่ยจะลายฝั่งหนึ่งสว่างฝั่งหนึ่งมืดแล้วก็คือมันจ้าเกินไปด้วยนะครับฝั่งที่แดดส่องเพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่แสงจากหลอดไฟในร้านส่วนข้างนอกเนี่ยเราจะไม่ใช้แสงแดดนะครับ แต่ว่าอย่าติดกระจกให้มันทึบเกินไปเดี๋ยวลูกค้าจะมองมาแล้วไม่เห็นนะครับเวลาเราจะติดกระจกก็ไปถามร้านหรือว่าถามช่างทำกระจก ช่างทำกระจกว่าเขามีกระจกแบบไหนบานแบบไหนแบบไหนนะครับเขาก็จะมีช้อยมาให้เราเลือกหรือว่าตัวอย่างให้เราดูนะครับเราก็ไปเลือกเอา แล้วก็เรื่องอะไรอีกเก้าอี้นะครับเก้าอี้ตัดผมนะครับโดยหลักแล้วเขาจะลงเก้าอี้เป็นเลขคี่นะครับก็คือ1 3 5 7 9นะครับเขาจะไม่ลงเลขคู่ส่วนใหญ่นะตามความเชื่อนะครับเขาจะลงเป็นเลขคี่ถึงไม่มีคนตัดก็ลง ไว้ก่อนนะครับตามความเชื่อแต่ถ้าอย่างเราได้แค่ไหนนะครับก็เอาแค่นั้นอย่างของผมเนี่ยตอนแรกก็ลง3ตัวนะครับแล้วก็ขายให้ลูกศิษย์ไปตัวหนึ่งนะครับแบ่งให้ลูกศิษย์ไปใช้ตัวหนึ่งเหลือ2ตัวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราทำได้ข้อไหนเราก็เอาข้อนั้นนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายแต่4เนี่ยความหมายไม่ดีนะครับถ้าใครจะลงโต๊ะตัดผม4ตัวเนี่ยไม่แนะนำนะครับถ้าไม่3ก็5ไปเลยนะครับถ้าเกิดร้านเรากว้างแล้วก็ลูกค้าเราเยอะเนี่ยอย่าลง4ตัวไม่ลง3ก็ลง5ไปเลยถึงไม่มีคนตัดก็ลงไว้ก่อนเรียงไว้อยู่ตรงนั้นแหละนะครับ แล้วก็สีนะครับสีในร้านนะครับควรจะเลือกสีที่มันสว่าง เมื่อโดนแสงไฟแล้วสีมันสะท้อนคือมันสว่างขึ้นมานะครับ อย่างของผมนี่ก็ถือว่ามืดอยู่นะครับแต่มันก็จะอมชมพูนิดนึงเพราะว่าเราทารองพื้นสีขาว แต่ว่าสีพื้นนี่เป็นสีส้มสีเปลือกไข่นะครับก็คือผมเกิดวันอังคารก็เลยเลือกสีส้มนะครับสีส้มเป็นสีที่ถูกโฉลกกับวันเกิดเราเองนะครับแล้วก็สีกาลกินีเราก็จะไม่เอามาทาในร้านนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ เราควรจะเลือกสีที่มันสบายตานะครับ เพราะว่ามันส่งผลถ้าเกิดสีที่โดนไฟแล้วมันสว่าง คือมันสะท้อนเป็นแสงที่มันซอฟต์นวลๆนะครับ มากระทบกับทรงผมนะครับ และจะทำให้ทรงผมของลูกค้าเนี่ยดูดีมากๆนะครับ คืองานมันก็จะสวย คือช่วยชูให้งานเราเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดหมดเลยก่อนที่เราจะลงสีจะทาสีใช้สีอะไรนะครับ เราก็จะต้องดูด้วยว่าสีมันทึบเกินไปหรือเปล่า หรือว่าสีมันช่วยให้งานของเราดูดีขึ้นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นใช้สีที่มันสว่างสว่างแล้วก็ดูสบายตาที่สุดจะดีมากๆนะครับ ขนาดห้องนะครับ งบประมาณในการทำร้านนะครับ ก็อยู่ที่ขนาดห้องของแต่ละคนนะครับ ห้องเล็กห้องใหญ่ และก็ดูปัจจัยพื้นฐานด้วยว่าห้องเดิมเขามีอะไรมาให้เราบ้าง ถ้าไม่มีอะไรมาให้เราเลยเนี่ย คือเราจะต้องมาทำโครงสร้าง คือจะต้องควักกระเป๋าจ่ายตังไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าที่แบบทำร้านนู่นนี่นั่น ถ้าเป็นห้องที่เขามีกระจกบานเลื่อนมาให้เราอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ตกแต่งภายในก็จะช่วยเซฟค่าใช้จ่ายเราไปได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ ถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะครับ บางคนที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าใช้เงินเปิดร้านเท่าไหร่ 50,000 พอไหม มันอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่าว่าเราอยากจะได้ร้านสไตล์ไหน คืออยากจะแต่งร้านแบบไหน ร้านเราดี แบบแต่งสวยแบบไหน สไตล์เราอยากได้ประมาณไหนนะครับ ผมเคยเจอร้าน พี่คนหนึ่งนะครับทำร้าน หมดประมาณ 2-3 แสนนะครับ อันนั้นอ่ะคือเป็นสไตล์ความชอบส่วนบุคคลนะครับ คือร้านเขาสวยมาก และเขาก็แต่งตามความชอบของเขานะครับ ส่วนถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เราก็แต่งแค่ ง่ายๆ พอตัดได้มีเก้าอี้ มีโต๊ะตัดผมตัวนึงนะครับ เก้าอี้นั่งรอกระจก มีแอร์อาจจะเป็นพัดลมก็จะถูกลงมาหน่อย ถ้าแอร์ก็จะค่าใช้จ่ายหลักๆ มันอยู่ที่แอร์กระจก โต๊ะตัดผมนะครับสำหรับการทำร้านนะ พวกนี้ก็จะ ค่อนข้างหนักหน่อยนะครับ ก็คือจะมีราคาที่แพง ส่วนอื่นๆก็จะยิบยิบย่อยๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทำไปทำมามันก็รวมๆแล้วมันก็น่าจะ หมดเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนร้านนี้ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากนะครับ เพราะว่าร้านนี้ย้ายมาจากตลาดนัดท้ายเรือ คือของเรามีเดิมอยู่แล้ว กระจกหน้าร้านเขาก็มีให้อยู่แล้ว เราแค่ย้ายกระจกของเราอันเดิมเนี่ยมากั้นห้อง ด้านหลังผมจะทำไว้เป็นที่สอนนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นห้องสำหรับตัดลูกค้านะครับ ลูกค้าที่เข้ามาตัดก็ แนะนำให้จองคิวก่อนนะครับ ก็คือโทรเข้ามาสอบถามจองคิวก่อน เพราะว่าอาจจะมีบางวันที่ผมไม่ได้อยู่ร้านนะครับ ไม่ได้อยู่ร้านก็คือพานักเรียนไปออกหน่วยข้างนอก เพราะฉะนั้นโทรมาจองสอบถามก่อน จะได้ไม่เสียเวลานะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับร้านทรงไทย barber นะครับ ร้านนี้ก็จะอยู่ซอยทิพวรรณนะครับ ซอยหมู่บ้านทิพวรรณถนนเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ อยู่ซอยทิพวรรณ 42 นะครับ ตรงเข้ามากลางซอยเลยนะครับ ตรงเข้ามาเกือบสุดซอยนะครับ ร้านจะอยู่ถนนเส้นหลักเลย ไม่ต้องเลี้ยวเข้าซอยนะครับ ถึง 42 ก็เลยมานิดนึงก็จะเจอร้านอยู่ขวามือนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเข้ามาสอบถามเข้ามาเยี่ยมมาตัดผมมาได้หมดเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย เกร็ดความรู้ในการเปิดร้านวันนี้นะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเปิดร้าน หรือว่า กำลัง มองหาทำเลอยู่ ก็คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่คิดกำลังจะเปิดร้านตัดผมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ